รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงปนัดดาสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิรพยาบาล เปิดงานวันลูกค้าสากล Vajira Customer Day ที่จัดขึ้นโดยคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญได้แก่ การสื่อสารนโยบายด้านลูกค้า การประชาสัมพันธ์ความเชี่ยวชาญของบุคลากรทางการแพทย์ และการพบปะตัวแทนผู้รับบริการปีนี้มีผู้สูงอายุร่วมงานใน สี่ เขตประกอบด้วย ดุสิต บางซื่อ พระนคร และบางพลัด รวมถึงสมาชิกชมรมผู้สูงอายุวชิรพยาบาล เพื่อแลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะในการพัฒนาการให้บริการ รวมถึงตอบแทนผู้รับบริการของวชิรพยาบาล ผ่าน We Care Character ดูแลด้วยหัวใจ
ภายใต้ธีมของปีนี้ก็คือเรื่องของอาการป้องกันการหกล้มในผู้สูงอายุนะครับ เพราะว่าเราพบว่าการหกล้มเนี่ยมีอุบัติการในการเกิดเนี่ยนะครับกับคนไทยเนี่ยสูงกว่าการเป็นโรคมะเร็งซะอีกนะครับ แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตหากเกิดการหกล้มโดยเฉพาะในข้อสะโพกหักในผู้สูงอายุเนี่ยมีอัตราการตายใกล้เคียงกับผู้ป่วยโรคมะเร็งเลย เพราะฉะนั้นในปีนี้เราก็เลยมุ่งเน้นในเรื่องนี้
ภายในงานมีกิจกรรมการตรวจคัดกรองและประเมินสุขภาพอาทิ ตรวจตา ตรวจการได้ยิน ตรวจวิเคราะห์องค์ประกอบของร่างกาย การทำกายภาพบำบัดอย่างง่าย ความปลอดภัยในบ้านสำหรับผู้สูงอายุ และกิจกรรมให้ความรู้ How to รู้รอบรู้โรค โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ รู้ทันป้องกันล้มในผู้สูงอายุเป็นต้น